นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศ
บ่โหดครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ยบ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อบรรยากาศแบบนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับ
พี่น้องไปบอกเด้อพี่น้องไป
พี่น้องทั้งบ้านหมดแล้ว
พี่น้องทั้งเมียบ่ พี่น้องทั้งเมียบ่เนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลยครับเฮ้ยบ่น่าเชื่อเลย
พี่น้องทั้งเมียครับ
บ่คำบอกว่านี่สิได้ทำใจอันนี้มันมาเอ้ยมาเจอจังๆเลยจะจังได๋ล่ะบ่าสิออกได้บ่า
พี่น้องทั้งเมีย
อุ้ย <laughs> โอ้สุดยอดหลวงพ่อกับไหเทียนมา
ครับขอบคุณมากครับ
จักเหลี่ยมก็สองเหลี่ยมบ่
สองเล่ม
โชคดีให้แข้ง
ถอดเกือบยางได้หมด
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับสุดยอดดียอมรับบ่
กินเลยเหรอ
แต่ว่ายังคือตอนแรกอะคิดว่ามันสิเป็นโล่งๆ
นั่งตั้ง
ผมว่าพี่นั่งมานั่งตรงนี้แล้วก็ถอดเทียนดีกว่ามั้ง
แบบนี้มันสุดยอดดีโอ้ย
มีอยู่4-5 เล่มอยู่
ก็พี่น้องเลย
นี่ครับนี่ครับ
ไม่กดจะป้าไอ้นั่น
มันได้สว่างแล้วบรรยากาศ
ตั้ง
โอ้
มาตั้งต้นไม้
ต้นไม้
ปลามังนัดครับปลามังนัด
ต้นไม้นั่น
มันมีของอย่างบ้างนะ
นี่ครับเป็นโพ่นอยู่ครับตอนนี้อยู่โพ่นอยู่ครับหลังทั้งหลังนี่ก็เป็นหนองน้ำเลยครับเด้อเผลอย่างเผลออะไรหามเมาเด้อ
เนี่ย มากินเขาพี่น้องพี่น้องมากินเขา
ตกไปแล้วหัวเสียกลงขี้ดินเลยครับ <laughs> ขี้ตมครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
นี่เขาบัง ไม่ใช่หรอแล้วก็ยืนบังอยู่
โอ้ย
อันนี้ทุกข์หรอเปล่า มือหนู
โอ้ยแมนยูเตะยังครับแมนยูนี่ เที่ยงครึ่งครับเนาะเดี๋ยวติดไอ้โปรเจคเตอร์ ใส่เลยเลยครับเด้อ
ที่ว่าเจ้าไปเจอมา
โอ้ย
เอาเลย
เป็นไงครับแซ่บปะครับพี่น้อง
พี่น้องไผ่
พี่น้องซุ่มควายนี่ละ <laughs> พี่น้องซุ่มเฮ้านี่ละ <laughs> เฮ้ย
ที่เดินนอนตุ่มบ่บอมอยู่แล้วครับ
โอ้ ยขออนุญาตเด้อบาทนี่
หาที่กลางอยู่หมดเต็นท์
ขออนุญาตกินข้าวจากบาทนะครับผม
แล้วไปกลางรักกบาล
รายงานจาก ระยองครับอ่างดอกกายครับ
แล้วไปนอนกลางรักกบาล
เราได้ยินเขาวัน
โอเคนะครับเนาะ พี่น้อง สามีสักก่อน ได้ไฟจากร้านใช่
บ่มียุ่งหรอก
กับเขาครับสนับสนุนมา
บ่น่ามียุ่งนะ
เมื่อป้าเมียทุบเลย
<laughs> โอเคครับโอเคครับ
จะบอกได้ว่าปลาดุกอีกแล้วนะ
ปลาดุก
ตอนนี้กำลังกินเขาอยู่ครับพี่น้อง
จะบุกินปลาดุกวะ ออกสองนี่เจ้าพลาดแล้วเขาบอกเลยสุดยอดแล้ว
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับแซ่บ
อืม
ครับ
โอ้
นะครับกินข้าวกันครับ
ต่างคน ตั้งใจกินเขาขนาดเลยมีคนตั้งใจกินเขา
ขออนุญาต
กินข้าวแล้วบ่
มา
น้ำเลยเนี่ย
นี่ครับไอ้ไส้ครับไอ้ไส้ขายกับเขา เมียกับดาอยู่ ทำบ่ได้ปลาเมียดาเลย
ฉันขอถอนเลย
สู้ๆเลยเด้อไอ้ไส้เอ้ย
พ่อมีเนี่ยบ่สักบกนี่
ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวว่าไม่เอาเลยดีกว่า น้ำ
โอเคครับ
แค่น้ำอยู่ตรงนั้น
เอาเลยเด้อ
3 คันนะ
เป็นไงครับ ไอ้ตาไส้ตาไส้เป็นยังไงป๋าเจ้าเป็นโตจังไหน
ฮะ
เป็นโตจังไหนป๋า
สัมภาษณ์นี้เอาปลาบ่
ครับมีบ่ครับป๋าเจ้า
เดี๋ยวเอาให้ผมเอาปลาเขาดอกเอาปลา
ปลาเขา เอ้า คอยเบิ้งนะมันปลาไอ้ปลาตะเพียนนี่เหมือนปลาเขาด้วยนี่ปลาเขาปลาแมวบ่แม่นด้วยนี่
บอมโทรศัพท์มึงบ่เนี่ย
ปลาตะเพียนนี่นี่
บ่อยปลาปาก
เอ้ย
สดๆด้วยนะฮะ
โอเคครับหนุ่มหล่อ มากับ น้องชาย น้องชายมาด้วย น้องสาว
กูบ่ได้ว่าให้มึงเอา
บรรยากาศโอ้สุดยอดครับอีหลี เฮ้ยยืนอยู่โพดระว่างหงายหลังเนื้อตกลงมาขีดตมนั่งหลัง
ต้องสั้นอันนั้น ให้ผมบ่ได้
นี่ครับ
โอ้ยจ้า
บรรยากาศ
ผมนี่
นี่ครับเด้อธรรมศาสตร์
ไม่มีเลย
เอาเรามาจากโบกนะ
อกหักยังมากราบบอกเมียเลย
เออ บอกไปโลด เมียจะได้หาให้อีกถ้าบ่บอกเมียบ่หาให้อีก
ยามเสือแท้ที่แรกว่าเป็นเสือไปมาเป็นเหี้ยเฉยเลย ไล่บ่มีแล้ว เพื่อนก็เตือนตลอดเนาะ
นี่ครับ เป็นจังไหนล่ะพี่น้อง เป็นจังไหนครับ ม่วนบ่ครับ ไม่ เป็นจังไหนเนี่ยม่วนหรือบ่ม่วนบ่เนี่ย
หาหลังหลัง
ม่วนบ่
ทานอยู่ครับ
ม่วนบ่
ม่วนใส่เสื้ออมกา นี่ก็ได้ใส่ ไข่เขียวมา
หมวกมึงซื้อมาเนี่ยมึงเลี้ยงไป
อยู่อ่างดอกกายครับอยู่ระยองนะครับเด้อพี่น้อง
ผมคลิปเป็นทาง3 มือ 4 มือคนคลิปมัน
เอาโอเคครับสำนีก่อนครับพี่น้อง โอ้ทำไมล่ามเลยเนาะ โอ้ยอันนี้ก็จะไหมกันเว้ย นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ครับ
ได้ปรากฏแล้วพี่
ปรากฏ
ยืมรถชาร์จแบตเลย
ฮะ
ยืมรถชาร์จแบตเลย ได้ไหมแป๊บเดียว
หมดเลยเหรอ
เกลี้ยงตับเลย แล้วพี่ไปนอนที่ไหนมาเนี่ย
นอนในรถนั่นแหละ
น่าเขาได้ปรากฏนะแต่ใช่
บ่ อ๋อ
เขารอพี่อยู่ชอบตกปรากฏ
ครับบรรยากาศ ไปใส่เจม ไปใส่
เอา
อ๋อไปแล้ว
ไป รถจอดเต็มเลยข้างหน้าเครื่องบิน
แล้วตัวซิมเมอร์ก็ผ่านไปนะ
นี่เลย
สองคน โอเคโอเค
ดีกันครับ
เออ
เฮ้ยเจ้าของ
กลับแล้ว โอเคโชคดี บรรยากาศครับ โอ้ย ได้ตัวละ ไปใส่ ได้แล้วบ่ขา
ไปแล้ว
บ่
เจ้าได้ปรากฏอยู่นี่ปลากระเนียงอยู่นี่
ปลาแข็งยัง
ดูเจ้าติดปลากระเนียง
บ่
ศูนย์ศูนย์ หลุดต้นใส่ถุง
คอบ่ นี่ เออ นี่ครับพี่น้องครับ อากาศตอนเช้าครับ เอา ตั้งวิดีโอแล้ว เอาถ่ายเลย หว่านเลย โดดลงไปนำเลยเด้อ โดดลงนำไอ้มองเลยเด้อ นำแหเลย โดดไปเอาแหขึ้นมาตั๊ว จะสิบ่แหบ่
เบ็ด
โอ้ย ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว ข่อยแนมเบิ่งอยู่ บ่พลาดอีหลี
เจ้าก็บอกอยู่เนาะ
ถ้าเมียอยู่นี่เมียฮ้ายเด้นี่ ดีเด้เมียบ่อยู่อะ ได้บ่ถึงฮ้าย
นั่นน้ำแข็งเต็มกระติกเลยนะ ยังไม่กระติก ปลาสองถุงเลย
จากนั้นมันแสงเข้าตอนนี้เนี่ยบ่เห็นคนเลยเนี่ย ปลากินแล้วเบ็ดข่อย ปลาบ่หรือจังได๋นี่ หัวเราะเลยแบบ
บ่แม่น อยากอาบน้ำ
โอ้ย หัวเราะหลายก็เลยมันเป็นแบบว่าอยากฮ้อนหรือจังได๋
หัวเราะจนฮ้อน
เออ เมื่อกี้ แสดงว่ามือนี่สุด
ไอ้